ลุงคิดบอกบรรยากาศดีๆนะคะ ออกมาที่นาทีไรนะคะ บรรยากาศหายห่วงเวอร์วังเลยนะคะ ดูรวงข้าวนะคะ ดูรวงข้าว ข้าวสวยมากเลยอ่ะดู
Grow very nice.
โอ้ สวยมากๆเลยอ่ะ ข้าวแม่นะคะโอ้ยเป็นรวงดีจังเลยอ่ะ
When it's ready?
อืม
One month?
อุ้ยนู่นแหละ November December นู่นแหละเขาเพิ่งจะเกี่ยวกันอ่ะเพิ่งจะโต เฮ้นู่นนู่นนู่น นี่นะคะ ไม่รู้ช่างกินข้าวพอดีไหมเนี่ยเอามาตอนเกือบจะเที่ยงพอดีพอดีแล้ว โอเค ซื้อปลานึ่งมาฝากช่างด้วยค่ะ โอเคนะคะลุงคิดก็จอดแล้วนะคะ
Okay.
ก็สวัสดีแฟนๆทางบ้านนะคะ ก็โอ้ยลุงคิดว่าสวยอาสดาสดาก็มาด้วยนะคะ ก็พอดีวันนี้นะคะ ที่คุยไปในคลิปก่อนนะคะ ที่ว่าช่างเขาจะเริ่มลงพื้นข้างล่างแล้วนะคะปูปาเก้นะคะลุงคิดก็มีฮอทดอกนะคะ ซื้อมาจากเซเว่น <laughs> เราเราก็แวะซื้อกาแฟค่ะ ดูค่ะแล้วก็จะนั่งกินกาแฟก่อนแล้วค่อยไปอัปเดตบ้านกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอลงรถกันก่อนนะคะ อืม ไปลงรถกันจ้ะ อ่า ช่างน่าจะอยู่วันนี้อ๋ออยู่ อยู่นะคะ น่าจะอยู่ข้างใน เดี๋ยวค่อยเข้าไปทักนะคะ โอเค เดี๋ยวนั่งกินกาแฟกาแฟกันก่อน นี่ซื้อมาฝากช่างนะคะ ปลานึ่งนะคะลำไยแล้วก็ เออเขาเรียกอะไรนะเนี่ยข้าวตัง ข้าวตัง เออพอฝนไม่ตกแล้วก็โอเค โอเคนะคะ ส่วนลุงคริสนะคะก็มาถึงก็ต้องรดน้ำผักก่อนนะคะ กลัวผักที่เอามาทำสเต็กนะคะ โรสแมรี่ ก็โอ้โหดูมะพร้าวของแม่นะคะ อันนี้พ่อที่เสียไปแล้วนะคะเขาปลูกไว้นะคะดูค่ะ ดกดีมากเลย เดี๋ยวออกไปดูข้าวตรงนั้นก่อนที่มันล้มไปมันนั้นรู้สึกอ๋อมันจะมันกำลังจะเริ่มป้าก็เห็นมันแช่น้ำนะแต่ธรรมชาติเนาะข้าวก็จะเริ่มแบบว่าเขาจะลุกเองนะคะ เห็นอ่ะอ่าถามแม่อยู่แม่ก็บอกข้าวเขาจะลุกเองเขาล้มเขาก็จะลุกเองนะคะ ธรรมชาตินะคะเห็นไหมเนี่ยที่เขาล้มกันนะคะ นี่ล้มอ่ะอารมณ์มันแรงแล้วต้นมันสวยไง ต้นแบบมันสวยมากไงตอนนี้ก็เริ่ม ลุกขึ้นมาเองนะคะก็จะเริ่ม เขาจะขึ้นมาหาแสงเขาเองนะคะมันเป็นธรรมชาติเนาะ ลุงคิดก็ ห่วงแต่มะนาวนะคะเพราะว่ามันมีเริ่มมีลูกแล้วก่อนที่เราจะเอามาโอ้ยแตกยอดใหญ่เลยอะ
Yeah.
เออ แตกยอดใหญ่อ่ะไม่ไม่ไม่น่าจะอ่ะ ไม่น่าจะเป็นไรแล้วนะคะมะนาวที่เราเอามาจากเชียงใหม่นะคะ เขาน่าจะโอเคนะคะ ไม่เป็นไรแล้วเพราะยอดเต็มเลยนะคะแตกยอดแตกอะไรเต็มเลยไอ้นี่นะคะที่แม่ปลูกไว้อะคราวก่อนนะคะ ไอใบมังลักโอ้โหเนาะ อ่อมเนาะ อ่อม ข้าวเกี่ยวใหม่ๆนะคะแล้วก็อ่อมปลามันๆนะ โซดาก็เหมือนเดิมมาลงนาอีกแล้ว นี่ค่ะข้าวเขาก็เห็นไหมเขาก็จะลุกของเขาเองนะ คือเขาเขาเขาหนีตายนะคะเขาก็จะอย่างนี้นะคะ เขาก็จะลุกขึ้นมาหาแสงเองที่ล้มไปอ่ะเจอพายุไปอ่ะค่ะคราวก่อนนะนะ ที่ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มลุกแล้ว ข้าว อันนี้ก็บ้านซูเปอร์สตาร์เรานะคะนี่ กั้นกันแค่นาผืนเดียวนะคะเนี่ย พอข้าวมันเหมือนมันมันล้มนะคะมันก็เลยมองเห็นนะคะ อันนี้ก็บ้านพี่สาวซูเปอร์สตาร์นะคะถัดมา <laughs> ก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะคะ ส่วนโซดาก็สนุกเลย ไปลุยข้าวไม่ใหญ่นะเดี๋ยวไม่ใหญ่จับปิ้งนะโซดา แม่ไม่ช่วยนะ อ้าวลุงคิดอะไรกัดอ่ะมด ต้องซื้อบูทแล้วแหละ
มดแดง
มดแดง มดแดงกัด อันเนี้ยอ่ะตะไคร้หอมอ่ะ มันมีแววว่าจะขึ้นไหมเนี่ย
I don't know.
เออ
Do not look so healthy, huh?
เออดูเหมือนไม่ค่อยใช่ลุงคิดบอกมันเหมือนไม่ค่อยจะ อันนี้มันไม่ใช่ตะไคร้หอมหรือโอ้ใช่ อันนี้ตะไคร้หอมอยู่
Oh, yeah.
เออใช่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 อันเนี้ยใช่ใช่
Lemongrass. Ah, good.
เออใช่ เออมันมันได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมันขึ้น อันนี้ตะไคร้หอมใช่ใช่อันนี้ยาย่า แต่อันเนี้ยใช่ค่ะตะไคร้หอมอุ้ยเลิศ อุ้ยนางขึ้นอยู่คริสนางขึ้นอยู่
Mm. And where is the big one? The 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 big bucket?
เออขึ้นอยู่ขึ้นอยู่อุ้ยดีใจ
Huh?
คือหอมอะฮะ Big bucket อะไรคริส
The big bucket of the lemongrass. Oh, we take them all out.
Yeah, we take anything out.
Oh, really? Okay.
นี่นะเออขึ้นอยู่ขึ้นอยู่อุ้ยสบายใจละ ส่วนอันนี้นะคะ ที่ลุงคิดเอามาปลูกไว้ก็ว่างหางจระเข้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ต้นว่าต้นนี้อีกหน่อยคงจะต้องใหญ่แน่เลยนะเนี่ย ต้องใหญ่มากเลย นี่ข้าวไม่ใหญ่ก็งามงาม ดูค่ะ ข้าวไม่ใหญ่ โอ้ยข้าวตรงนี้มันจะรอดไหมเนี่ย มัน
Is this the banana from Chiang Mai?
มันต้องใช่
Oh.
มันต้องมาเอาข้าวขึ้นไหมเนี่ย คนมางัดขึ้นหรือเปล่า ทำไมมันล้มแบบนี้งง อืม ต้องให้มาเอาไม้ นั่นมันขึ้นหรือยังไงเนี่ย ข้าวมันก็อยากมีชีวิตนะคะ มดแดงกัดเหรอ
Ah.
มดแดงกัดเหรอ
Uh-huh. <laughs>
มดแดงกัดลุงคิดนะฮะ
Yeah.
ก็ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงก็มีมดแดงอะสิ สวัสดีค่ะ ซื้อปลานึ่งมาฝากค่ะ กับลำไย ค่ะ ปลานึ่งมาให้สองถุงสองชุด ชุดเดียวกลัวไม่อิ่มกันก็เลยเอามาสองชุดเลย ว้าว นี่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ กำลังเตรียมแล้วนะคะ ว้าว ดูค่ะ อลังมาก ดูนะคะ พื้นเรา ใช่ ปูแบบนี้เลยนะคะ ตาม ตามความยาวของถนนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ พื้นของเราจะเป็นประมาณนี้ นู่นค่ะ ช่างเท เอ่อ ปูห้องนู้นแล้วนะคะ ลุคคิส อุ้ยสวยมากเลยค่ะ พื้นของเรานะคะ อลังมากนะคะ เออลุงคิดบอก nice เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไง เออ ลายสวยอะ่ะ อุ้ยสวยอะช่าง เนี่ยกระเบื้องอันนี้นะ โอ้โห ไปเลือกอยู่สองอาทิตย์อะทั้งโฮมโปรโฮมวันเลือกแล้วเลือกอีกแบบกว่าจะได้ แต่แรกก็จะเอาอีกแบบนึง โอ้โหแบบนี่นะคะแบบนี่ โอ้โห ช่างคืบหน้าไปเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ปูตามยาวที่ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดต อ่า นั่นกันนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ ช่างเขาก็ ทำการ อ่า เซตให้เป็นขั้น อ่า บันไดนี่ขึ้นได้บ่สร้างหรือยัง โอเค ได้แม่นบ่จ้ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งห้องน้ำ อ่า ลุงคิดก็ชื่นชมอยู่ สวยเนาะ โอ้โห นี่นะคะ บันไดของเรา
So. ระเบียง done.
อือฮะ ว้าว อันนี้นะคะ ระเบียงโซนเล็กนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆโซนใหญ่ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ ห้องน้ำลุงคิดนะคะ ส่วนอันนี้ห้องน้ำ ป้าพิเซ่ โอ้โหหลังจากที่เขาก่อแล้วนะคะ ที่ชั้นวางนะคะ ว้าว อันนี้คือห้องน้ำแบบว่า โห ตรงนี้ นั่งได้สบายแล้วนะคะเนี่ย โห นี่ค่ะ อืม อลังมาก เฮ้ยอุ้ย เออ เออ อย่างเงี้ยรูปสวยแล้วอะ นี่คือแบบว่ากระเบื้องตรงนี้สวยมากเลยนะ ถ้าล้างด้วยน้ำออกนะคะแบบมันสวยอะบอกตรงเลยนะคะคือสวยมากเลย ว้าว <laughs> ยาแนวสีขาวหมดเลยนะคะ มันมันก็เลยพอเขามาใส่ยาแนวหมดนะคะ สีขาวมันก็เลยตัดนะคะ ตัดกัน ว้าว โอ้สวยอ่ะ ยูติ้งสวยไหม
Yeah, I love it.
เออกลายเป็นสวยเลย ตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะโอ้โหแต่พอมาตอนนี้นะคะ ช่างฝีมือดีมาก แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่กระเบื้องนะคะ
Yeah,
ข้างล่างนะคะ เป็นลายไม้เนี่ยมัน ผมคิดก็อยากให้แบบว่า ให้เป็นโอ้โหสวยอะกระเบื้องอันนี้สวยมากเลยที่ตอนแรกตอนมันขาวๆมันก็จะดูแบบนี้แต่พอแบบมาเช็ดมาอะไรออกแล้วมัน โอ้โหดูสวยดู ดูดี
ดูดีมีคลาส
เออ ดูไม่ไม่รู้ลิเกถูกมากใช่ไหม
No, it's beautiful.
เออคิดบอกว่าดูดู ดูโอเค
I also like the floor, you know why? Because you can put some towels on the floor, really nice colors. The floor here.
Yeah.
I like it.
เทา
Because you can you can set colors in that.
อืม
Yeah.
โอ้เช้าเลย สมองนะจริงๆพอแต่เช้าเลย
No. It's big.
ชาน อืม I like my toilet now. Good. ตอนนี้ก็ชอบแล้วนะคะ พอพอเสร็จแล้วแบบสวยมากเลยนะคะ ห้องน้ำ โอเคเลย perfect มาก อืม สวย ก็ตรงนี้เพิ่งเขาอาบยาแนวแล้ว ตรงระเบียงก็อาบแล้วนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้อาบยาแนว อาบแล้วก็ดูสวยขึ้นสะอาดขึ้นมากเลย เลิศ ไปเอา meter มา check about your bed สิ ก็สรุปนะคะ ก็ห้องน้ำพอปูเสร็จแล้วแบบเป็นที่ถูกอกถูกใจป้าเพรชชี่มากเลยนะคะ ก็พอพอเสร็จแล้วเนาะแบบว่า มันแบบมันเป็นสัดเป็นส่วนเป็นโซนแล้วนะคะ ทีนี้พอเวลาเราเอาซิงค์หรือว่าอ่างล้างหน้าหรือว่าชักโครกหรือว่าเขาเอากระจงกระจกมากั้นนะคะ มันก็จะเป็นสัดส่วนนะคะ มีที่อาบน้ำอาบน้ำฝักบงฝักบัวมาเข้ามันก็จะดูอลังนะคะ ส่วนนี้ตรงนี้แบบว่าโอเคมากเลยนะคะ แบบว่าโอ้โหสวยมากเลยนะคะ ถูกใจมากๆเลย ต้องไป ชมช่างหน่อยนะคะ ก็แบบอืม นี่นะคะ สีขาวตัดดำมัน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 โอนะคะ มันสวยงามมากเลยนะคะ พื้นมันจะออกเป็นคล้ายๆแบบว่า เป็นคล้ายๆหินอ่อนนะคะ แต่เป็นหินอ่อนออกแบบจะขาวก็ไม่ขาวนะคะ คือเราก็ไม่อยากให้ขาวมากอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามีอีกห้องหนึ่งที่เป็นขาวพื้นขาวนะคะ เราก็อยากให้แต่ละห้องเขามีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่คือการออกแบบห้องน้ำของป้าเพรชชี่ คือแต่ละห้องเนี่ยจะสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ สีห้องน้ำของเรานะคะ จะออกแบบคนละแบบเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะ window นะคะ หน้าต่างอลังการนะคะ ต่างอลังการก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ของแม่นะคะ แม่ แม่ เวกตุย เวกนักตุยอ่ะ โอ้มาซอยป่าเนี่ยโอเคเออพอดีเลยสวัสดีจ้าอ่ะ อ่ะ ยังอีกอยู่ อืม พอเละเลย ได้ไม่ได้ขนาดนี้ปลาโอเค โซดาก็อยู่ในรูนั่นแหละเลิก โอเค เงาไม่ใส่เพราะว่าไว้หันมอดมันจะกิน ก็เลยเอาไม่ให้ใส่เพื่อไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดปวกไปให้
เก็บหยังเดี๋ยวไปแกงหัน
เออจะไปจังหันอ่ะสวัสดีนะคะดิฉันเนี่ยเป็นสอสอให้หน้าล่ะค่ะ ก็เลยซื้อของมาฝากเยอะเลยค่ะ เอ ขอบคุณหลายๆนะคะชนะก็หนึ่งเสียงค่ะ มีคนไปเลือกสองเสียง <laughs> พ่อกับแม่ไปเลือกไล่ได้ดิ โอเคทับทิมมันเกิดมือใดล่ะ
ยี่สิบหกจ้ะ
เหรอเนี่ยเอาอันนี้มาให้ อบอบ
เออโอ้โอ้โอ้
กินกับแจว แล้วก็ปลาดุก เออใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ
เอาไปกินเตี้ย
เออ วันดูไปใหม่นึงแล้วคนละใหม่จะไปกินอ่ะ นั่นอยู่อ่ะ
เออเด็กกระตางาม
เออกระตาจากเชียงใหม่เอาไว้แล้วมอดมันขึ้น ซื้อมาตั้งมาหลายร้อยก็เลยโอ้ยจะสิมาให้มอดกินเฮ็ดหยังเออนี่
เอาไปจังหัน
อันนี้ก็คู่กันเข้ามาจากไอ้เชียงใหม่
เอาใส่อัน
นี่ละกระตาเชียงใหม่ส่วนอันนี้กะ อันมังคุด ส่วนอันนี้กะมะเขียบ อันนี้กล้วยที่เจ้าสร้างละกะไอ้
โอ้ยกินอันนี้เอาบ่
บอมันย่างอยู่ถุงเดียวนอกนั้นมันก็ดิบเบิด กะกะละเลือเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เลือเลือกตัวแม่ส่วนอันนี้ไอไอไอหมอนกล่องหมอนสื่อไปได้ข้าวถึงบ่ได้ใส่จักเทือ อ่ะส่วนอันนี้กะไอข้าวตัง ส่วนอันนี้ข้าวแตง <laughs> อันนี้ไข่เข้ม อ่ะ
เอาเทียมมาเข้าตู้ไว้ให้กินกับ
เออแต่มันก็อ่าจักอันนั้นหรือยังส่วนอันนี้ลำไยนั่นจะจะไปกินหน่อยนึงอยู่
เอาไปเอาไปเดี๋ยวสิเอา
ก็อาจจะไว้ให้แม่นั่นไงก็จะบ่บ่กินเยอะกินหลายมัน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 ห่อนในเทียมกับส่งจอยลงแม่นบอก
เออเอาไว้นั่นแหละ มันสิส่งจอยว่ามันก็ส่งอ้วน
บอกเออคือจังส่งจอยลงนิดหน่อย ไปเอากุญแจไหมป้าป้าจะไปเบิ่งไอ้สโต